ปล่อยไปแล้วครับ ปืด จืด ถึงไหม เฮ้ย ชิบหาย โอ้เครียดกูเครียดแล้ว เดี๋ยวกันนะถ้ามันดิ่งลงมาแล้วอ่ะต้องดิ่งไปเลยแล้วทีนี้ เราค่อยมาตัดลงที่หลังเพิ่มแรงหน่อย เออมันเพิ่มได้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะเพิ่มแรงเขาหน่อยนะเขาจะได้แบบทะลุมิติเข้าไปอีก ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอันไหนมันถูกมันผิดอ่ะเอาจริงๆแล้วก็สร้างรางให้มันปกติอ่าขอวกวนอีกรอบนึงแล้วก็ขึ้นไปวกวนอีกรอบนึงนะสุดท้ายแล้วก็สร้างรางอัตโนมัติให้สมบูรณ์แบบไปเลยมานี้ได้ไหมลองมาดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะแต่อยากให้มันแบบเฮ้ยดูเชือกวิ่งโซ่วิ่งโซ่วิ่งไม่ใช่เชือกวิ่ง หมดโซ่แล้วนะตรงนี้ครับเป็นโซนล็อกโซ่ มา ลงไหม ลงไหม